เกย์มีเยอะ
<laughs> ขึ้นบทหรือขึ้นลอยเมื่อกี้เลือกบทเข้าใจคำถามปะ
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
เอาเข้าใจฮะ
ก็ได้หมดทั้งสองก็รีบตอบไงรีบตอบ
อ๋อรีบตอบแต่คือโดย
จริงๆก็ชอบทั้งนั้นเลย
เอาเออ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 ชอบหมดแหละจะบทจะลอยกูได้หมดจ้ะเมื่อกี้เลือกคาอก
<laughs> ถามหนูใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าหน้าอกสวย
ใช่ถามหนูสิ โอ้ยหน้าอกสวยแม่งเป็นคำตอบแรกที่แบบทำพิธีกรอึ้งอ่ะ
<laughs>
ปกติเนี่ยออกไหม
ฮะ
เอ้ยงงงงงงงออกไหมออกออกเข้าใจคำว่าออกปะ
อะไรนะ ไม่เข้าใจ
จะอ้วกเวลาแบบคาปากไง
อ๋อ ไม่อะส่วนใหญ่ไม่ชอบ
อ๋อเราไม่เราไม่เอาอยู่แล้วนะหน้าอกเท่าไหร่อ่ะ
อืม สามสี่ค่ะ ตอนนี้สามห้าละ เพราะว่าอ้วนขึ้นค่ะ
คือปกติเวลาที่ผู้หญิงทำนมความรู้สึกความเซนซิทีฟตรงหน้าอกมันจะลดลงของเราลดไหม หรือปกติ
แล้วแต่คนนะคะ แต่ของหนูลดนิดนึง ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่ไม่ไม่ทำ บางคนรู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางคนก็ลดมาอะไรเงี้ย ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลย คือสำหรับหนูอะในในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เรื่องของแบบนิยมอะสมัยนี้ด้วย คือเดี๋ยวนี้เขาถามหาแต่คนที่ไม่ทำนึกออกไหม
อ๋อเอาออกได้นี่
อืม ใช่แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมไหมอะ
กลัวเจ็บ
feel มันแบบเหมือนทำไปแล้วอะ
อ๋อ อ๋อเหมือนหน้าอกมันเปลี่ยนทรงฮะ
ใช่
ก่อนทำเรามีปะ
มี
เฮ้ยมีอยู่แล้วด้วยก่อนทำเท่าไหร่
ใช่ สวยด้วย
เฮ้ย ชอบความมั่นใจจริงๆเลยก่อนทำมีเท่าไหร่
<laughs> ประมาณสามสามสามสี่เนี่ยแหละ
เฮ้ย สามสามสามสี่นี่ใหญ่
คือมีเลยอ่ะ
มีเลยฮะใหญ่มากเลยนะสามสามสามสี่อ่ะ
ใช่
สำหรับสำหรับ
สามสามไม่ไม่ถึงไม่ถึง
อ่าสำหรับอกแท้อ่ะสามสามนี่ก็ใหญ่แล้วนะแล้วพอทำมาก็ก็บึ้มเลย
แล้วแบบทำเยอะอะทำใหญ่สี่ร้อยห้าสิบอะ
เอาง่ายๆคือเท่าที่พี่สังเกตคือถ้าคนมีเนื้อหน้าอกเนี่ยทำมาเนี่ยความรู้สึกจะยังอยู่ถ้าคนมีเนื้อหน้าอกเยอะๆ
ไม่เกี่ยว หนูเอ่อคือหน้าอกเก่าหนูเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่เหลวอะมันแข็งอะแล้วเหมือนว่ามันก็เหมือนแบบเข้าไปขยายไง มันหนูทำใต้กล้ามเนื้อไง
คำถามข้อต่อไปก็ไข่สั่นหรือดิวโดเมื่อกี้เราเลือกไข่สั่น
ชอบอะไรจักรจี้จักรจี้
อ๋อผู้หญิงช่วยตัวเองแปลกไหม
ไม่แปลกค่ะ เราก็เป็น
<laughs>